สวัสดีครับผม ไม่ได้เอาขากล้องมาเนาะ เพชรลำเพลินก็จะไป สิไปถึงสาเนี่ยจักหน่อยเด้อครับเด้อแต่ว่าก็ไปแน่นอนครับผม อยากไปเร็วอยู่แต่ว่า บ่บ่ค่อยสะดวกแต่ว่าไปแน่นอนครับผม นี่ทีเด็ดทีเด็ดนี่ ทีเด็ดเลยครับนี่ ลูกอมฮอน ร้องเพลงไปก็อาจจะคอแหบแห้งนี่ก็ ของใหม่เด้ครับนี่ของใหม่เด้เนี่ย ลูกอมฮอนนี่ของใหม่เด้ อาจจะทำแบบรีบๆเนาะมาอะไร ทำอะไรแบบ หลายแบบ โอ้อันนี้ก็จะยาวหน่อย นี่ทำได้เท่าเท่าที่กำลัง ที่เราจะให้เนาะ เสื้อเราก็เตรียมแล้วนี่เสื้อเสื้อเราก็เตรียมไปแล้ว เสื้อเฉพาะอะไรเนี่ยเนี่ยเสื้อเสื้อเพชรลำเพลินเฉพาะเลยได้เนี่ย นี่บุกเบิกเนาะ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา ตักเตือนก็มีนะเรื่องเอ่อ เรื่องราวเนาะ ก็ ขอบคุณมากๆเลย คนเราจะให้จะให้คนมาชมอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันก็ต้องมีติมี อะไรบ้างเนาะ ถ้าเราทำแล้วเดือดร้อนเราก็จะทำ เราสิบ่เว้าไทยก็เว้าลงเว้าไทยอีกแล้วนะ ตอนแรกว่าจะเอาคลิปออกผมว่านี่ลงไปว่าจะเอาออกเอ้า พอดีมีคอมเมนต์มีหยังก็ ขอบคุณทุกทุกท่านเด้อที่เมตตา ช่องเล็กๆเนาะ ลงไปว่าจะถอดออกแล้วก็พอดีมีคอมเมนต์เข้ามาก็เลย เอ่อเสียดายคอมเมนต์เกรงใจคอมเมนต์ก็เลย ลองเอาไว้ก่อน ขอบคุณครับผมเดี๋ยวเจอกันเด้อประมาณ น่าจะสามทุ่มครับผม บ๊ายบายครับ